านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย พังคาถา บวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอย นมก็ห้อยตรงเตงผัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้าเบอร์ เพื่อนยานของตรง เพื่อนเอาเงินมาให้ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
เออ ฝ้าออกมายังให้ไว้
โอ้ยเราหยานตัว
ย่านหยัง
เออผู้ใดบ่เอารางวัลมาให้
อุ้ย มาคือสีหักกันคักแต่ติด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 
บ่ฮักจังไหนผู้น่ะ
ไม่หยัง ไม่หยัง
มี มีแต่พี่น้องกูเด้นี่
เอามิแต่พี่น้องเจ้าพี่น้องข่อยบ่มีเดี๋ยววันที่เหนียว
มีพี่น้องมึง
ใส่ล่ะ
นั่นย่างกำลังย่างมันกลุ่มมัน
ต้องเอาอะไรเห็นเออ
จ้าพ่อเออสวัสดีจ้าพี่น้องหันเดพี่น้องพวกอยู่หันเด
จ้า น้องมึงล่ะจะจับแขนมึงกันน่ะ
พวกอยู่หันน่ะ
พวกจับมือมึง
นี่ไหม
ฮะ เจ้าได้แล้ว ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องเอ้ยชาวกุดจับ
เดี๋ยว จ้า
ดิฉันยายมอดเด้อ
หมอดไหนเรา
ยายมอดพรพุนเดชนี่แหละ
โอ้เป็นผู้จังซี่นี่นะ
โอ้ย เป็นผู้จังสีล่ะ
เออ
คือเก่าคือเก่า
ไม่อย่างคือเก่า
เท่า คือทอดพี่น้อง
เออ
เมื่อนี้ยิ่งใหญ่อลังการนี่หลี
ยิ่งใหญ่อลังการมากกูจับสองเถื่องานฟรีทั้งสองเถื่อเลยเมื่อก้อน
เออ แม่นเสียเต็งไปทางไหนผู้เสียเต็ง
เมื่อ เมื่อก้อนในเสียเต้กับเจ็บปู
แม่นบ่
อยู่ทางบ้านหนองสังไพ่
อ่า
เออ เออตำบลประโค
อืม
เมื่อนี้มายามพี่น้องทั้งตำบลเมืองเพีย
บาดลูกหลานกูก็ไปใช้บุบันเนี่ย
ไผ่ไหลลูกหลานเอ้า
พี่น้องกูน่ะ
ไผ่
บักดาวติ๊กต็อกน่ะบักทิดจมมึงอยู่ใส่บักทิดจม
ผู้ใดบอกไฟเหลี่ยมยาบยาบบัดดี
บ่
ผู้ใด
อันนั้นพี่บ้าต้น
บอกเราเป็นทัวร์เรายืนเหลี่ยมยาบยาบอยู่แก่ทั้งหุ่น
ย่างไปจังใดกับไฟเหลี่ยมยามยามกูย่านช็อตตายจากมืออยู่
พูดพูดดิ
เอาพี่หุ่นดิ
เดี๋ยวใส่ก็เห็น
เออบ่ดูเอานี่เด้ไอ้ที่จมกูนั่นน่ะ
ไผ่
เนี่ย
โอ้จมหา
เออ
อ่ ด
คนดูเยอะมากเลยน้องมานะก็ไปดูเหมือนกันครับขอบคุณ
ว้าวที่หลังมึงลองรอไอ้ที่จมมันกับมึงบ่ได้
บอกกูกูบ่เว้านำ
หลายๆครับ
เพราะหยัง
ขอบคุณที่ถ่ายน้องมานะนะคะฝากไว้น้ำเด้อ
แต่มึงเว้าผู้เดียวโลด
เออทั้งที่เปิดงานยิ่งใหญ่อลังการ
เออ
จูดพูดตั้ม ย่างไปเก่าห้องน้ำอยู่ในอยู่ในวัดนั่นมึงบอก
ไหน บอกกูบ่เห็นมึงไปห้องน้ำดอก
ไม่ ไป
กูเห็นมึงไปป่ามันน่ะ
บ้าติผู้ใดจะไปหาขี่ในป่า ขันคนบ่เห็น ยืนอยู่หันไม่ใหญ่อันนึงบ่เลยบ่บ่ได้ห้องผู้คือเพิ่นแหม
ได้อย่าง
อยู่นี่เอิ้นผู้กันบ่พี่น้อง
เออ
ผู้ติ
เอิ้น เอิ้นผู้หมดนั่นละ
ว่าอย่ามาหาตัวกูเถอะไม่ใหญ่นั่นเราคือบ่เอิ้นผู้น้ำหมู่
เอาเราบ่เอิ้นผู้เราเอิ้นหยังกัน
เพราะน่ะผู้จูดต่ำอยู่ทางหลังเนี่ยอุ้ยหีลนพะนะ กูก็ไล่ซอยแล้วเคลียร์หาจนหญ้าตายหมดละอยู่
เสียหายหยัง
หาแน่ว่านี่ล่ะ
อุ้ยสาธุแม่หมดแดงยองนะแม่
มันบ่แม่นแนวบดแดงใช่ไหมกิน
เออ
อีแม่
ไอ้หยังเอิ้นนะพี่หยัง
โอ้ยกูจะเอิ้นแม่หรือเอิ้นลุงบ่นี่บาด
ใส่
ส่งส่งผมเราคือเปลี่ยนในสั้น อัน ย่างไปใส่ ไปเหี่ยว
โอ้ยางไปเหี่ยวตัวว่าซั่น
ไปเหี่ยวคือจกถุงส่ง
สิ สิฮอดส่วนสิฮอดห้องน้ำไปเลยเนาะเนาะ
เออวังนึงนี่ลูกหลานลงไปแพเงิน
จ้า
ทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับวัดวาอาราม
ใช่ แม่
ได้เท่าใดก็แล้วแต่
แล้วแต่
ผู้ใดยกมือใส่หัวผู้ใดท่านลงไปกะโมทนาสาธุนำเด้อ
แม่
ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งน้ำเขาในแม่ว่าฉัน
เออท่านจักบาทด้วยนี่
ฮะ
ท่านจักบาทศิลวัตที่หนึ่ง
สิบบาท
สิบบาท
เออ
ถูก
นั่นแหละคนกระหลาย มื่อนี้งานฟรี
แมนแล้ว
ดีใจน้ำพ่อค้าแม่ขาย
ดีใจน้ำเพื่อนได้อย่าง
ดีใจตัวสิขายของดีต้องมื่อเนี่ย
สติขอยางอ้อมอยู่งานขอยางแต่ลูกชิ้นเน่าอยู่มือนี่
เอาขายบ่ดีติ
โอ้ยคนหลายพี่น้องยางบ่ได้นังสิได้ขายบ่นี่
โอ้ยเอาสูตรไม่ยายมอดไปใส่นี่มาขึ้นนี่เล่นอยู่ทั้งอันหนองค่ายเนี่ยเอาสูตรคอยไปใส่กราบบ้านเดียวนั่นเลยฮอดบ่ได้มายืนขาแข็งปานนี้
มีสูตรดีสูตรเด็ดนะ
เออ
ห้วยบอกเพิ่นแหน่สัตว์
ติดป้ายเลยแม่ค้าเอ้ย
ติดป้ายว่าจังไดล่ะ
ติดป้ายทุกร้านเหมือนกันเมิดติดไว้หน้าร้านนั่น
ติดห้อยเลย
เออ
ห้อยว่า
โรงทาน บ่ได้มายืนขาแข็งทำกูนี่แหละเขาแถวงอนหมู่
มักคักเนาะ
ว้ายของฟรีปลาหมึกย่างเลยเว้ย
พูดถ้าข่อยมาหอดตั้งแต่สองสามโมงเช้าพุ่นได้ยิน
เออ
คณะกรรมการประกาศอยู่พุ่นน่ะ
ทั้ง เนี่ย
ลงท่านเอาหอดซาเล้งมาใส่เอาบัดที่นี่
อืม ซาเล้งมาใส่เอา
มาใส่
ใส่ไปไว้แล้วก็มาใหม่
<laughs> ฮะ
จ้า
โอ้อินเทอร์เน็ตบ่มี
หาผัวพ่อพ่อ
<laughs> หาผัวบ่
เอาจักสิกับมี่เนาะสู
เอาจังสิยืนอยู่นี่ได้ใหญ่เด้อเอาผู้ใดเป็นผัวเรามาหาเราเด้อ
ก็เล่าซื้อหยังละบาดเนี่ย
จักละแล้วว่าเน็ตบ่มี หาผัวบ่พ่อ เออเอามาหาเรามาหาเรา
ชีวิตเออมาหาเล่าหมวกขาวๆปัตตานีย้ายมาจากโคราช
เออ เออ
เดินทางมาเมืองอุดรเนาะ
จ้า
มาลงอุดรแล้วก็จะมากุดจับได้บาดเนี่ย
โอ้หลายตอนเนาะ
เห็นป้ายน้ำทางเขาเขียนไว้พวกโชเฟอร์ให้หยุดกับว่าหยุดให้กู
เป็นหยัง เอาหยัง
เขาเขียนไว้ว่าหยุดเผาป่ากันเถอะ ว่าจะลงไปไฟต่ำซะเนี่ย
ไม่เนาะว่าไปจะกระต้าอย่างนั้นนี่
ก็ตามไปไฟ ถามหาที่แตกดี อันไหนก็
โอ้หมอนี่ยางดูไว้แล้วกูก็วิทย์ล่ำไปล่ะ
โอ้ยกูก็ว่ามันผู้ใดหามึง
เอาเป็นผู้ใด
บักอวนบักอวน
เอาหูจัก
สบายดีบักอวน
เอาหูจักกันติ
ผู้จักเหรอเนาะ
เอาซื้ออีหลีแล้วซื้อหวัง
ซื้ออีหลีมันซื้ออวนอัว
เอาคนบ้านนี่ติ
เออ
ห่วยน้ำสกุลแล้วเด
มั่วหน้าหัน ย่าอยากฟังล่ำไหม
อยากฟังล่ำ
เออ
อ่าคอนเสิร์ตวันท่านแล้วตัวครับ
เอาบ่แล้วก็ล่ำรถ
เอาจะสิมาเกี่ยวมาล่ำแต่เดี๋ยวนี้ไหม
เอาเนาะก็คนอยากฟังเนาะ
เขาสิล่ำไหม
เราพ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งเห็นคนนั่งฟังเรา
ไม่หยังอีก เดี๋ยว
โอ้ยคือบอกมีคนงาม
เดี๋ยวมึงอย่าเฝ้าโอ้ยอย่าเฝ้าตาย เป็นไผมาแต่ใส่เอาผู้ใดเอาไม่ให้มึงนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตังเหรียญนี่แหละน่าอมบ่เปื่อยนี่แหละล่ะ เป็นหยังอ่ะ
เงินบาท
พอกินซีนมึงเหรียญบาทซื่อๆก็ได้ ผู้ใดเอาไม่ให้มึง
เอาเอง
พี่บ้าที่กูเห็นแต่หมอลำคณะอื่นออกบอกพอรอบไปกวนย่ำเล่นตลกไหมอันนี้พี่บ้ามากวนข่อยไหม เอาไม่มา
หาพี่น้องกัน
เนี่ยยังมีพี่น้องอีกอยู่
พี่น้องแล้ว พี่น้องใครอยู่บ้านน้องโอนบ้าน